สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนาพาเฮ็ดมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้จี พามาแชร์มาแชร์ว่าง่ายๆเนาะพี่น้องมาแชร์ในการ เอ่อความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ อีสานบ้านนาอันพาเฮ็ดไปซื้อเต้าหู้จ้ะเต้าหู้แผ่นนะจ้ะเต้าหู้แผ่นสีขาวเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ จะจะมาแชร์ในความรู้ในการว่าการเก็บการเก็บไอ้เต้าหู้ขาวที่ได้โดนเนาะจ้ะเก็บได้หลายมื้อ กว่าปกติเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือไปซื้อมาจากบ้านเต้าหู้เนาะจ้ะอยู่ในชัยภูมินั่นแหละจ้ะเป็นอันอาวุโสเพิ่นเฮ็ดขายเนาะ แต่นี่เขาจะเอามาแชร์ความรู้ให้กัน ปกติเพิ่นใส่ไว้แบบนี้ก็ได้หลายมื้อจ้ะนะ เพิ่นแช่น้ำไว้นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมาเป็นแผ่นแล้วแช่น้ำไว้นิดหน่อยแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ก็ได้โดนแล้วจ้ะได้โดนประมาณได้ประมาณสามถึงสี่มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งได้จ้ะเนี่ย ได้แช่น้ำใส่ถุงแบบนี้ค่ะตั้งไว้ในตู้เย็น ก็จะได้โดนจ้ะแต่ว่าเขาจะเอามาแช่ให้ได้อยู่โดนกว่านั้นบาง บางครัวเรือนที่ที่เก็บไว้บ่ต้องได้ไปซื้อบ่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเขาซื้อมาแบบนี้หลายๆแบบนี้เขาก็สามารถเอามาเก็บยืดเวลาออกไปอีกได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเขาจะเอามานึ่งจ้ะนึ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะไปเขาไปนึ่งกัน แล้วเขาก็เอาจังค่อยได้เอามาเก็บใส่ภาชนะ ไว้ในตู้เย็นอีกเนาะจ้ะเนาะไปจ้ะ นี่จ้ะเขาจะมาใส่ซึ้งเขาจะเอามาใส่ซึ้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เขาจะปิดแก๊สอันนี้น้ำร้อนน้ำนี่เขาใส่ไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องนี่เขาใส่ไว้แล้วเขาก็ใส่ซึ้งหนึ่งเนาะจ้ะ อ่าผู้ใดอยากได้ที่ว่าให้มันหอมใบตองเอาใบตองมาลอง ลองสักลองก้นซึ้งสักคนก็ได้จ้ะแต่ว่าอีสานบ้านนาบ่ได้ไปเอามาไว้ เฮ็ดก็เลยคิดได้ก็เลยเอามาเฮ็ดเลยนี่จ้ะพี่น้อง เอามาแชร์ความรู้กันเนาะจ้ะเนาะ ถุงละห้าแผ่นจ้ะเพิ่นเอาใส่ ถุงไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ฝาปิดเลย ฝาปิดแล้วเปิด ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟไว้หรือว่าเนี่ยไอไอฮ้อนไอน้ำฮ้อนนะจ๊ะมันขึ้นมันจะลวกมือเราก็เลยปิดปิดแก๊สซะก่อนนะจ๊ะ แล้วเราจังเอาเต้าหู้ใส่หรือว่าจะเอาเต้าหู้ใส่ซะก่อนแล้วค่อยมานึ่งพร้อมกันเลยก็ได้จ้ะนึ่งง่ายๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้องวิธีการหนึ่งอ่าประมาณจากสิบนาทีเนาะจ้ะพี่น้องแล้วเรามาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะจ้า จ้าพี่น้องจ้าเรามาเบิ่งนำกันจ้ะ นี่ค่ะหนึ่งสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเนาะจ้ะเนาะพี่น้องปิดแก๊สเราให้ เต้าหู้เย็นซะก่อนแล้วเราจังค่อยเอาเก็บใส่ ภาชนะเก็บใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะเขาจะเก็บใส่ฝา เขาเขาจะเก็บใส่กล่องพลาสติก ที่มี ลักษณะกล่องเขาเปิดฝาได้ล็อกแบบได้แบบนี้เนาะจ้ะนะพี่น้องนะเขาจะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวปล่อยให้ ไว้ให้เย็นแล้วเขาจังค่อยเอามาใส่ กล่องเนาะจ้ะนะ พี่น้องจ้ะ มาเก็บเต้าหู้ไว้ ใส่ กล่องไว้ค่ะ บ่ต้องใส่น้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเฮานึ่งสุกสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็เอาฝาปิด กล่องที่มีฝาปิดจะเป็นบ่แม่นกล่องล็อกก็ได้แต่เป็นฝาปิดดีๆก็ได้จ้ะพี่น้องเนี่ยแค่นี้ละจ้ะแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ในเด้อจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ